วิธีการสตาร์ทก็ไม่ยากนะครับไม่ยากมันจะเหมือนเครื่องสูบน้ำทั่วๆไปสตาร์ท นะครับแล้วก็เสียบไฟ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุล
สวัสดีค่ะ
กับ
กับน้องแพรรี่ค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าอะไรกันลูก
เราจะมารีวิวเครื่องปั่นไฟแบรนด์ Husqvarna รุ่น จี ห้าพันห้าร้อย พี ค่ะ
อ่า จี ห้าพันห้าร้อย พี Husqvarna เราก็เป็นที่รู้กันของเกษตรกรประเทศไทยณปัจจุบันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าผลิตเครื่องยนต์คุณภาพสูงเครื่องตัวนี้ถ้าภาษาเราเรียกกันง่ายๆคือรุ่น ห้ากิโล เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะ ขนาดลูกสูบ สามร้อยแปดสิบเก้า ซีซี เครื่องยนต์ สิบสาม แรงม้า เครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะ ถังน้ำมันตัวนี้ก็ ยี่สิบห้า ลิตร อัตราการกินน้ำมันก็ถัวเฉลี่ยชั่วโมงละลิตร เป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจ ด้านนี้ผมจะค่อยๆให้ท่านผู้ชมดูไปทีเรื่อยๆ น้ำมันตรงนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องที่ใช้ก็เบอร์ สามสิบ หรือเบอร์ สี่สิบ ที่เราเอาไปใช้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะเพื่อ Honda Wave อะน้องแพรรี่ เพื่อเพื่อ Honda Wave อะนะใส่ตรงนี้นะฮะแล้วเครื่องตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องด้วย เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะออกแบบมาว่าถ้าน้ำมันเครื่องขาดไม่พออย่างเงี้ยมันจะดับเครื่องเลยน้องแพรรี่แล้วก็แล้วก็มันจะดับเครื่องเพื่อปกป้องเครื่องไม่ให้เครื่องพังเครื่องเสียรุ่นนี้ก็จะมีลักษณะเป็นคานลากน้ำหนักตัวนี้ เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับแผงด้านนี้จะเป็นแผงวงจรแผง control ต่างๆเครื่องพวกนี้ผมเคยอธิบายไว้หลายๆรอบแล้วมันก็จะไม่มีอะไรยากมากแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งของเครื่องยนต์ที่ใช้ในการปั่นกับฝั่งของมอเตอร์ปั่นไฟกำเนิดไฟอ่ามาชมด้านนี้นอกจากจะมีตัวสตาร์ทที่เป็นรุ่นกุญแจในกรณีที่แบตเตอรี่หมดหรือแบตเตอรี่เสื่อมเราสามารถใช้มือดึงได้ตัวนี้ก็จะเป็น filter อ่า air filter ก็คือกรองอากาศกรองอากาศนี้เราก็เอามาทำความสะอาดทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงเป่าฝุ่นวิธีการสตาร์ทก็ไม่ยากมันจะเหมือนเครื่องสูบน้ำทั่วๆไป คุณลูกค้ามาดูด้านนี้เลยถ้าเราจะสตาร์ทเรามาดูที่แผงตัวนี้อันดับแรกเลยตัวนี้เขาเรียกโช้คโช้คก็คือด้านตัวสีส้มตัวนี้ ตัวนี้ก็คือก๊อกน้ำมันปิดเปิดนะครับ แต่ขั้นตอนในการสตาร์ทเขาจะทำนี้ขั้นตอนในการใช้งานเวลาคุณลูกค้าได้มา หนึ่งเติมน้ำมันเครื่องนะสัญลักษณ์เลขหนึ่งนี่คือเติมน้ำมันเครื่องอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเบอร์สามสิบหรือเบอร์สี่สิบเครื่องยนต์เบนซินนะอัตราการใช้หนึ่งลิตรเป๊ะสองรูปปั๊มนะครับรูปปั๊มก็คือเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็ยี่สิบห้าลิตรด้านบน ตรงนี้ยี่สิบห้าลิตร อ่าแล้วก็สามสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ก๊อกน้ำมันนะครับให้ปกติเนี่ยเราจะปิดอย่างนี้เวลาเปิดก็ให้ทิ่มลงดินอย่างนี้สัญลักษณ์สามนี้นะครับสี่ให้เปิดสวิตช์ไปที่ on on ก็คือสวิตช์จะอยู่ด้านนี้นะครับคุณลูกค้า อ่าตัวนี้ on นี้ on ขึ้นไปด้านบนเบรกเกอร์ นะ on ตัวนี้นะฮะห้าโช้ค ห้าก็คือโช้คอย่างที่ผมเรียนแจ้งก็คือตัวนี้นะครับเวลาเราจะสตาร์ททุกครั้งเราต้องโช้คก่อน หก หกสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์มือดึงนะแต่รุ่นนี้เรามีกุญแจสตาร์ทเราก็ใช้กุญแจสตาร์ทได้เลยเจ็ด เจ็ดพอสตาร์ทไปสักห้าสิบวินาทีก็ให้เอาโช้คกลับที่มาด้านนี้แปดเราก็เสียบปลั๊กนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาเออผมลืมแจ้งอุปกรณ์ ใบรับประกันคู่มือปลั๊กไฟให้มาสองเต้านะครับมาเต้ามาสองแบบแล้วก็ชุดเครื่องมือแล้วก็คุณก็ใช้งานได้เลยผมจะมาทำให้ดูน้องไพลี่มาดูไหม
ดู
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหนึ่งโช้คก่อนสองเปิดน้ำมันสามสตาร์ท ลักษณะนี้นะครับ สตาร์ทสักห้าสิบวินาทีเราก็เอาโช้คกลับที่ ลักษณะนี้ นะ อ่า นะ เครื่องหมายนี้คืออะไรครับ มาดูกันตัวนี้คือเบรกเกอร์นะครับเป็นเบรกเกอร์ ตัว V คือโวลต์โวลต์ก็คือแรงดันไฟนะครับ F F คือค่าความถี่ค่าความถี่ของไฟมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ T ก็คือ time ก็คือเวลานะครับตัวนี้ก็คือปลั๊กไฟ นะครับปลั๊กไฟ นะครับอันนี้ก็ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟก็อย่างที่ อย่างที่ผมเรียนแจ้งนะครับเราก็เอาปลั๊กไฟนี้ปลั๊กไฟตัวนี้ก็จะเป็นเต้ารับอย่างนี้เราก็ต้องเอาตัวปลั๊กไฟเราเนี่ยไปเข้ากับตัวเต้ารับของเรานะครับหรือไปเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะอย่างตัวนี้ทำไว้ปั๊บนะ เราก็จะเสียบ ลักษณะนี้แล้วเราก็ใช้งานอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นะครับขั้นตอนอีกครั้งนะครับเวลาเราจะใช้งานนะโช้คน้ำมันเปิดให้เรียบร้อยแล้วก็สตาร์ท นะครับแล้วก็เสียบไฟ นะครับเสียบไฟ อ่าเดี๋ยวตากล้องลองตามมาดู โอเค อ่า นะฮะ ก็คราวนี้เนี่ยท่านลูกค้าเราก็จะมาดูว่าเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่อง ห้าพันห้าร้อย วัตต์ ห้ากิโลเวลาเราจะใช้เครื่องไฟฟ้าเราก็ต้องมาดูว่า หนึ่งพัน วัตต์อ่ะเท่ากับหนึ่งกิโล ห้าพัน วัตต์เนี่ยเท่ากับห้ากิโล อย่างตัวนี้อย่างอย่างหินเจียตัวนี้นะครับตัวตัดหินเจียตัวนี้นะครับมันก็จะกินกำลัง สองพัน วัตต์ เครื่องรุ่นนี้ก็จะใช้ได้อยู่หินอย่างเงี้ยได้สองตัวเราจะเอาไปใส่กับเครื่องอย่างอื่นอย่างเช่นเรามีปั๊มน้ำแปดร้อยวัตต์แอร์ สองพันเก้าร้อย วัตต์รวมกันมันก็จะอยู่ไม่เกิน ห้าพัน ก็จะถือว่าใช้ได้แต่ประเด็นอย่างอย่างใครลูกค้าท่านใดที่ไม่รู้อย่างเงี้ยครับท่านก็ add ไลน์ผมแล้วก็อยากจะใช้อุปกรณ์อะไรท่านก็ถ่ายรูปที่เพจมันมาให้ผมดูเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้เพราะว่าบางทีอ่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าบางบางรุ่นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นหนึ่ง เค วี เอ อย่างเงี้ยมันก็จะเท่ากับแปดร้อยวัตต์เราก็จะคำนวณให้บางเครื่องบางอย่างมันจะใช้คำว่าเป็นแรงหนึ่งแรงเนี่ยเท่ากับเจ็ดร้อยสี่สิบหกวัตต์ผมจะคำนวณให้ได้ทั้งหมดมันจะตีไปตีกลับให้ได้ add ไลน์มาปรึกษาผมนะครับ add ไลน์มาปรึกษากันเครื่องพวกนี้เราก็รู้แล้วว่าเราก็ตั้งหลักของมันมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็เท่ากับ ห้าพัน วัตต์น้องแพรรี่ก็เท่ากับ ห้าพัน วัตต์ก็เท่าห้ากิโลนะห้ากิโลวัตต์มันก็ไม่มีอะไรยากน้ำมันที่ใช้ก็น้ำมันเบนซินน้ำมันเครื่องผมก็ได้เรียนแจ้งไปแล้วกรองอากาศ กรองอากาศเราต้องทำความสะอาดน้องแพรรี่ทุกหนึ่งร้อยชั่วโมงน้องแพรรี่มีอะไรถามป๋าไหมวันนี้ถามเพื่อลูกค้ามีไหมเออคิดไม่ออกเลยสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับรุ่นอะไรนะน้องแพรรี่
รุ่น จี ห้าพันห้าร้อย พี
อ่า จี ห้าพันห้าร้อย พี เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับขนาดห้ากิโลของ Husqvarna เป็นของสวีเดนทุกอย่างก็ทำมาเป็นสินค้าเกรดมาตรฐานสูงสำหรับท่านที่ต้องการสินค้าเหมาะกับเพื่อใช้งานก่อสร้างนะครับใช้งานก่อสร้างเหมาะบ้านเรือนบ้านเรือนก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับเอาไว้ยามฉุกเฉินอย่างบ้านผมเนี่ยประตูเป็นประตูไฟฟ้าเอาไว้ปิดประตูไฟฟ้าอย่างเงี้ยได้ดีคำแนะนำอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่ต้องดูแลยุ่งยากเลยครับคุณลูกค้าเครื่องตัวนี้มาตรฐานสูงรีวิวที่ดีก็ต้องมีราคานะครับเครื่องรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสินค้าต้องการสิ่งสั่งสินค้าจากผมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ add ไลน์มาสอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมน้องแพรรี่มีอะไรจะบอกลูกค้าบ้าง
คุณพ่อคุณแม่ทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจน้องแพรรี่ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เพจหนึ่งหกแปดเทวกุลและช่อง YouTube หนึ่งหกแปดเทวกุลด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ